หาชื่อเปลี่ยนใหม่จำไม่ได้เลย
<laughs> หนูเปลี่ยนไปเรื่อยค่ะหลวงพ่อ
ใช่ใช่ อันนี้ติ๊กอะไรติ๊กอะไรหลวงพ่อตัวนี้นะ หมดแล้วก็ไม่จำไม่ได้
ค่ะ
คนหาไม่เจอกันเลย
โอ้ยเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวหนูกลับมาเหมือนเดิมค่ะ
ไม่ตัวเก่าก็ได้ขอให้ติ๊กมาอีกมันก็จะได้
อ๋อ
ครั้งเดียวมันเถอะ
ใช่ ใจ หนูเปลี่ยนหลายครั้งแล้วตัวค่ะหลวงพ่อมันก็กลับมาใหม่ แล้วหนูก็เปลี่ยนใหม่
อ๋อ เมื่อก่อนจำได้มาอยู่มันลืมไปเลย
ไม่ชื่อเดิมหลวงพ่อจำได้อยู่ใช่ไหมคะพอหนูมาเปลี่ยนใหม่
จำได้
ค่ะ
มันพิมพ์ไปมันจะติ๊กเข้ามาเลย
ค่ะ
ถึงสุว่าสุมันจะติ๊กเข้ามาเลย
ค่ะ
คุณโยมชื่ออะไรนั่น
วราภรณ์ ภิรมย์จิตรผ่อง
วราพร
ค่ะ กับดร.ธีรวัฒน์ ภิรมย์จิตรผ่อง ลูกชาย
เขียนให้กันเองจะได้อัน นั่งก็นั่งเขียนเลย โยมครับผม นัดนารา ไปกรุงเทพนี่ยังอยู่บ้านอยู่นัดนารา
อยู่กับพ่อเพิ่นค่ะวันนี้
บอกอยู่
คุณบอกว่าวันนี้หนูง่วงนอน เริ่มเรียนแล้วเริ่มนอนไม่พอเพิ่นว่า
ส่งสติ๊กเกอร์มาแล้วนะคะหลวงพ่อ
ของคุณโยมนั่นแหละสองคุณโยม
ใช่ค่ะหนูส่งไปแล้วค่ะ
ได้ ใส่ วันนี้ คุณโยมสมปองแสกัง พ่อมีคุณโยมสุวารินทองสุขนี่มาทำบุญ ตักบาตรวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่แปลง ปกปักรักษาคุณโยมสมปองแค่ แสกังพอมีคุณโยมสุวารินทองสุข ขอมีพรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพรมัยเจริญด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทอญ ส่วน ท่าน พูดเลยเนาะ ท่าน ถัดมาอีกทีคุณครูวราภรณ์ และดร.ธีรวัฒน์ภิรมย์จิตผ่อง ได้มาทำบุญตักบาตรกับคุณแม่วันนี้ ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง จงปกปักรักษาคุณครูวราภรณ์ดร.ธีรวัฒน์ภิรมย์จิตผ่อง ขอมีพรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพรมัยเจริญด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา วิวาชันโตสัพพโร วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที ยุโกภวะอภิวัง เนียสเนียจังมุทธามจา ยโน จัตตารโอธรรมังวัฏ ติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ